โอเคค่ะ ก็ Welcome to Learn Math with Teacher เปรี้ยวนะคะ Student Grade five นะคะสำหรับในวันนี้นะคะ Teacher เปรี้ยวนะคะ จะเป็นการทบทวนนะลูกนะ ทบทวนบทเรียนนะคะ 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 ใน Unit หนึ่งนะคะ ใน Unit หนึ่งนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องหอรมและครนเนาะตัวหารร่วมมากและตัวคูณร่วมน้อยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องหอรมและครนเนี่ย เราต้องเรียนนะคะเกี่ยวกับเรื่องตัวประกอบจำนวนเฉพาะและตัวประกอบเฉพาะก่อนเนาะเพราะว่าอันนี้เป็นพื้นฐานนะเป็นพื้นฐานในการหาหอรมและครนนะคะ ดังนั้น student ต้องตั้งใจฟังนะคะ ต้องเข้าใจพื้นฐานของตัวประกอบนะคะ เข้าใจความหมายของตัวประกอบจำนวนเฉพาะแล้วก็ตัวประกอบก่อนเนาะอ่าเราพูดถึงตัวประกอบก่อนเลย ตัวประกอบคืออะไรนะคะนะคะ ตัวประกอบคืออะไรนะคะอืมนะคะ ตัวประกอบคืออะไรนะคะ อย่างเช่น ตัวอย่างนะคะเอาแบบอธิบายง่ายๆก่อนนะลูกเนาะอ่าตัวอย่างนะคะในนี้นะคะ หนูดีนะคะ มีตุ๊กตาเป็ดแปดตัวด้วยกันนะคะ ตามภาพนะคะอ่ามีตุ๊กตาเป็ดแปดตัวด้วยกันนะคะ หนูดีจะจัดเรียงตุ๊กตาเป็ดตามแนวตั้งและแนวนอนได้อย่างไรนะคะอ่าหนูดีจะจัดตุ๊กตาตามแนวตั้งและแนวนอนได้อย่างไรนะคะอ่ามาดูกันค่ะ ตามแนวตั้งนะคะ สามารถจัดได้แบบนี้นะคะ ตามแนวตั้งสามารถจัดได้แบบนี้นะคะ คืออ่าตุ๊กตาเป็ดแปดตัวเรียงกันแบบนี้ตามแนวตั้งนะคะ ซึ่งก็มาจากการเอาหนึ่งคูณแปดเท่ากับแปดหนึ่งเนี่ยหนึ่งก็คืออะไรหนึ่งแถวตรงนี้นะคะหนึ่งแถวนะคะมีทั้งหมดแปดตัวก็เป็นหนึ่งคูณแปดเท่ากับแปดนะคะ หรือแนวตั้งอีกนะคะ แต่เป็นการเรียงแบบใหม่นะคะ คือเป็นแนวตั้งแบบแบบนี้นะคะ ก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือเอาแปดคูณหนึ่งเหมือนเดิมเท่ากับแปดเหมือนเดิมใช่ไหมลูก ซึ่งมีค่าเท่ากันจะเป็นหนึ่งคูณแปดหรือแปดคูณหนึ่งก็มีค่าเท่ากันก็คือเท่ากับแปดเหมือนเดิม ใช่ไหมคะอ่าแสดงว่าหนูดีเนี่ยจะเรียงตุ๊กตาเป็ดตามแนวตั้งหนึ่งแถวแถวละแปดตัวหรือแปดแถวแถวละหนึ่งตัวก็ได้อ่าตรงนี้มันไม่ค่อยสำคัญลูกนะคะ เดี๋ยวครูเป้จะข้ามไปดีกว่า อ่ะ มาตรงนี้เลยดีกว่าตรงนี้ ตรงนี้เข้าสู่เนื้อหาจริงๆเลยนะคะอ่ะ เรามาเข้าใจความหมายของตัวประกอบจริงๆกันตัวประกอบคืออะไรนะคะตัวประกอบก็คือจำนวนนะคะที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัว จำนวนที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวเรียกว่าตัวประกอบนะคะอ่ายังไงจำนวนนับ นะคะจำนวนที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวเราเรียกว่าตัวประกอบเป็นยังไงเช่น นะคะเช่น หนึ่งสองสี่และแปดนะคะมองด้านนี้นะคะ หนึ่งสองสี่และแปดสามารถหารแปดได้ลงตัวใช่ไหมคะสามารถหารแปดได้ลงตัวนะคะซึ่งแสดงว่าหนึ่ง สอง สี่และแปดเนี่ยเป็นตัวประกอบของแปดนะคะเป็นตัวประกอบของแปดนะคะ อ่าอีกครั้งนะ หนึ่ง สอง สี่และแปดสามารถหารแปดได้ลงตัวใช่ไหมคะ student อ่า สามารถหารแปดได้ลงตัวแสดงว่าหนึ่ง สอง สี่และแปดเป็นตัวประกอบของแปดนะคะนี่คือความนี่คือตรงตามความหมายของเรื่องตัวประกอบเลยนะที่บอกว่า มองด้านนี้นะคะจำนวนที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวเราเรียกว่าตัวประกอบ นะคะซึ่งจำนวนนับของเราในที่นี้คือเลขแปดนะคะแปดนะคะเป็นจำนวนนับของเรานะคะเป็นจำนวนนับของเรา นะคะที่เราต้องการหาตัวประกอบเราอยากทราบว่าแปดเนี่ย เอออยากทราบว่าอะไรบ้างที่เป็นตัวประกอบของแปดเราก็หามาค่ะว่าตัวเลขอะไรบ้างที่มันหารแปดได้ลงตัวนะคะก็จะมีหนึ่ง สอง สี่และแปดดังนั้นหนึ่ง สอง สี่และแปดจึงเป็นตัวประกอบของแปดเนาะ
ฮะ อะไรนะ ได้ไหม
อ่ะงั้นเรามาดู exercise กันเลยดีกว่า student นะคะ open นะคะ อ่า open ไป exercise ของ student นะคะในเพจวัน เปิดหนังสือเรียนเปิดหนังสือเรียนนะคะไปเพจวัน เปิดหรือยังลูก อ่าเปิดไปหนังสือเรียนในเพจวันนะคะอ่า ทันเนาะ อ่ะ page one นะคะเขาให้ student ตอบคำถามต่อไปนี้แล้วพร้อมบอกเหตุผลประกอบนะคะอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างครูเปรี้ยวให้ทำนะคะอ่ะ ตัวอย่าง นะคะนักเรียนดูค่ะ ข้อที่หนึ่ง part one คำถามคือแปดเป็นตัวประกอบของสามสิบหกหรือไม่ นะคะแปดเป็นตัวประกอบของสามสิบหกหรือไม่ ซึ่ง ในนี้เขาตอบว่าอะไรคะ ไม่เป็น เพราะอะไร เพราะแปดหารสามสิบหกไม่ลงตัวอ่าเพราะแปดหารสามสิบหกไม่ลงตัว นักเรียนไปดูสูตรคูณก็ได้นะคะ ดูสูตรคูณแม่แปดนะคะแปดคูณอะไรได้สามสิบหกมีไหม ไม่มีใช่ไหมคะอ่า
มีครับ
ดังนั้นแสดงว่าแปดหารสามสิบหกไม่ได้ งั้นข้อนี้จึงให้เหตุผลว่า แปดนะคะ ไม่เป็นตัวประกอบนะคะของสามสิบหกเหตุผลคือแปดหารสามสิบหกไม่ลงตัว อ่านักเรียนลอกได้เลยนะคะ copy ได้เลย ส่วนข้อสองนะคะ part two คำถามถามว่าสิบสามนะคะ เป็นตัวประกอบของสามสิบเก้าหรือไม่ นะคะสิบสามเป็นตัวประกอบของสามสิบเก้าหรือไม่ อ่าซึ่งถ้านักเรียนไปดูสูตรคูณนะคะ ซึ่งถ้า student ไปดูสูตรคูณ ดูสูตรคูณแม่ สิบสามนะ จะสังเกตว่าสิบสามคูณสามได้สามสิบเก้า สิบสามคูณสามได้สามสิบเก้า แสดงว่า สิบสามเนี่ยหารสามสิบเก้าได้ลงตัว ในเมื่อสิบสามหารสามสิบเก้าได้ลงตัว นะคะ ก็แสดงว่าสิบสามเป็นตัวประกอบของสามสิบเก้าด้วย นะคะ ก็แสดงว่าสิบสามเป็นตัวประกอบของสามสิบเก้าด้วย งั้นข้อนี้จึงตอบว่าเป็น เพราะสิบสามเนี่ยหารสามสิบเก้าลงตัว เพราะสิบสามหารสามสิบเก้าลงตัวนะคะ ลองไปตั้งหารดูหรือไม่ก็ดูสูตรคูณไม่สิบสามก็ได้ค่ะสิบสามหารสามสิบเก้าจะได้สามเพราะว่าสิบสามคูณสามได้สามสิบเก้า สิบสามคูณสามได้สามสิบเก้าแสดงว่าสิบสามถ้าเอาไปหารสามสิบเก้าจะได้สามนะคะ จะได้สาม อ่ะ finish ได้ยังคะ teacher ไปแล้วนะ ลอกเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
finish นะ
เสร็จแล้วครับ
อ่า teacher จะ
ผมเขียนมั่วๆเสร็จไปนานแล้วครับครู
เฉลยแค่สองข้อแรกนะคะ teacher จะเฉลยแค่สองข้อแรกนะ ข้อที่เหลือ student ไปทำเอง มันไม่ยากนะคะ มันไม่ยากหรอกลูก ก็คือเขาถามว่าตัวเลขไหนเป็นตัวประกอบของจำนวนไหน ถ้าตัวเลขนั้นมันหารจำนวนนับนั้นได้ ก็เป็นตัวประกอบนะคะ เหมือนข้อหนึ่งเนี่ยแปดเป็นตัวประกอบของสามสิบหกหรือไม่ ไม่เป็น เพราะแปดหารสามสิบหกไม่ได้นะคะแปดหารสามสิบหกไม่ลงตัวภูมิลอกหรือยังธนดลเพชรกล้าลอกหรือยังคะลูก โอเค ส่วนข้อสอง สิบสามเป็นตัวประกอบของสามสิบเก้าหรือไม่ เป็น เพราะสิบสามหารสามสิบเก้าลงตัว หารแล้วได้สามพอดีนะคะ ไปดูสูตรคูณได้สิบสามได้นะคะอ้าวต่อไป Open Exercise Teacher มาเน้นแบบว่าพาทำ exercise นะ เพราะว่า Teacher ฝนสอนเรื่องนี้ไปแล้วใช่ไหมคะ student
ค่ะ
เออ ต่อไป page two อ่า open ไป page two นะคะ ไปแล้วไปแล้ว page two นะคะเขาให้ use เขาให้ student circle ล้อมรอบจำนวนที่กำหนดให้ circle ล้อมรอบจำนวนที่กำหนดให้ อันนี้ teacher ไม่ได้ทำใน PowerPoint ให้เนาะ แต่ก็ไม่ยากเกินไป อ่ะงั้น teacher พูด ปากเปล่าเลยแล้วกัน page two นะ student page two นะคะ อย่างเช่นข้อหนึ่งฟังนะ ตั้งใจฟังนะคะ ข้อหนึ่ง part one จำนวนที่มีสี่เป็นตัวประกอบจำนวนที่มีสี่เป็นตัวประกอบ อ่านักเรียนก็ดูค่ะ choice ที่เขาให้มามี eight twelve eighteen twenty-one twenty-four and thirty งั้นหนูก็พิจารณาค่ะว่าสี่เนี่ย มันสามารถหารตัวเลขไหนได้ลงตัวบ้างสี่หารแปดได้ไหม ช่วยตอบหน่อยเร็ว เปิดไมโครโฟนแล้วตอบเลยค่ะ หารได้ไหมคะ
ได้ครับ
หารได้ก็ circle เลขแปดเลยค่ะ
ได้ครับ
แสดงว่าสี่เป็นตัวประกอบของแปดเพราะสี่หารแปดได้ circle eight เลยค่ะ circle number eight เลย ต่อไปสิบสอง สี่เป็นตัวประกอบของสิบสองไหม
เป็นครับ
อ่า เพราะว่าสี่หารสิบสองได้ก็ circle twelve เลยค่ะ
เรน
ต่อไป eighteen สิบแปด สี่หารสิบแปดได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ก็ไม่ต้องไป circle eighteen นะ อ่า ต่อไป twenty-one สี่หาร twenty-one ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะคะ เพราะว่าสี่ ดูดูจากสูตรคูณแม่สี่แล้วสี่สี่คูณอะไรที่ยี่สิบเอ็ดไม่มีนะคะงั้นข้ามไปไม่ไม่ไม่ circle ยี่สิบเอ็ดนะ ต่อไปยี่สิบสี่สี่หารยี่สิบสี่ได้ไหม
ได้ครับ
หารได้แสดงว่าสี่เป็นตัวประกอบของยี่สิบสี่ก็ circle ยี่สิบสี่ค่ะ ต่อไป thirty สี่หาร thirty ได้ไหม สี่หารสามสิบได้ไหม
ไม่ครับ ไม่ครับหารไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะคะ ดูจากแม่สี่สี่คูณอะไรได้สามสิบไม่มีนะคะ แสดงว่าสี่ไม่ใช่ตัวประกอบของสามสิบก็ไม่ต้องไป circle สรุปแล้วเรา circle ตัวเลขไหนบ้างคะ ข้อหนึ่งน่ะ
แปดสิบสองแล้วก็ยี่สิบสี่ครับ
Very good ค่ะ ปิงปองใช่ไหมเนี่ย นะคะ number eight twelve and twenty-four นะคะ
ครับ
circle แค่สามตัวนี้นะอ่า โอเคทำเป็นแล้วนะ เราดูแค่ว่า เราจะดูว่าตัวเลขที่เขาให้มามันเป็นตัวประกอบของจำนวนไหนบ้าง เราก็ดูนะคะว่าตัวเลขที่เขาให้มาเนี่ยมันหารตัวเลขไหนได้บ้างนะคะ อย่างเช่นข้อหนึ่งเนาะเขาให้สี่เขาถามว่าสี่เป็นตัวประกอบของจำนวนไหนบ้างเราก็ดูค่ะสี่หารเลขอะไรได้บ้างที่เขาให้มาเนี่ย ถ้าหารตัวไหนได้ก็ circle ตัวนั้นเลยนะคะ อ่าต่อไป part three อ่า part three ไม่ต้องทำ ข้ามไป ไป part four เลยนะคะ ไป part four part four นะคะ อ่า student ดูนะคะ ดูหน้าจอที่ครูเปรี้ยวให้ไปนะคะ part four นะคะเขาให้ student นะคะ circle ล้อมรอบจำนวนเฉพาะจากจำนวนที่กำหนดให้ อ่า พูดถึงจำนวนเฉพาะ อ่า teacher ขอ มาหน้านี้แทน อ่า อ่าจำนวนเฉพาะนะคะ อ่ามาดูหน้านี้นะคะจำนวนเฉพาะคืออะไร เข้าใจความหมายของจำนวนเฉพาะก่อนเนาะ นะคะจำนวนเฉพาะนะคะ ก็คือตัวเลขนะคะก็คือจำนวนนะคะ ที่มีตัวประกอบแค่สองตัวที่มีตัวประกอบแค่สองตัวก็คือมีตัวเลขที่หารจำนวนนั้นได้แค่สองตัว นะคะอย่างเช่น อ่ะสองสามห้าและเจ็ด ตัวเลขเหล่านี้เป็นจำนวนเฉพาะเพราะสังเกตว่าตัวเลขเหล่านี้มีตัวประกอบแค่สองตัวคือหนึ่งและตัวมันเอง นะคะก็คือมีตัวเลขที่หารมันได้ลงตัวมีแค่สองตัวคือหนึ่งและตัวมันเอง อย่างเช่นสองอะไรบ้างที่หารสองได้ลูก อะไรบ้างที่หารสองได้ มีแค่ หนึ่งกับ สองใช่ไหมที่หารสองได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นสองจึงเป็นจำนวนเฉพาะ
ค่ะ
อ่ามาดูสามสามเหมือนกันสามก็เป็นจำนวนเฉพาะเพราะสามเนี่ยมีตัวเลขที่มาที่สามารถหารสามได้ลงตัวมีแค่หนึ่งกับ
สาม
สาม นอกเหนือจากหนึ่งและสามแล้วมีอะไรหารสามได้ลงตัวไหม
ไม
สองหารสามได้ไหมคะ
่ ไม่ได้
ไม่ได้สี่หารสามได้ไหม ไม่ได้อยู่แล้วเพราะเพราะมันเกินสามเนาะตัวที่เอามาหารมันต้องไม่เกินตัวเลขที่เขาให้มาเนาะอ่าต่อมาห้า
ไม่ได้
ห้าเนี่ยตั้งแต่หนึ่งถึงห้ามีอะไรหารห้าลงตัวบ้าง
ไม่
มีแค่หนึ่งกับ
ห้า
ห้าใช่ไหมคะส่วนสองสามและสี่เนี่ยหารห้าไม่ได้แสดงว่าห้าก็เป็นจำนวนเฉพาะเพราะมีตัวประกอบแค่หนึ่งกับห้า อ่ามาดูเจ็ด เจ็ดก็เป็นจำนวนเฉพาะเพราะเจ็ด มีตัวเลขที่หารมันได้มีแค่สองตัวคือหนึ่งกับ เจ็ด
เจ็ด
ใช่ไหมคะอ่าแสดงว่าเจ็ดก็เป็นจำนวนเฉพาะ อ่าแล้วมันอ่ะแล้วแล้วเรามา เราลองมาไล่กันซิต่อจากเจ็ดอ่ะเป็นแปดบ้าง แปดเป็นจำนวนเฉพาะไหม
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นเพราะว่า
ไม่
แปดเนี่ยมีตัวประกอบอะไรบ้าง
สี่
มีหนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง
สี่
สี่ แล้วก็ แปดใช่ไหมหนึ่งมีสองมีสี่และแปดนะตัวประกอบมันมีตั้งสี่ตัวแสดงว่าแปดไม่ใช่จำนวนเฉพาะ
แปด
นะคะแสดงว่าแปดไม่ใช่จำนวนเฉพาะตัวเลขที่เป็นจำนวนเฉพาะได้ก็ต่อ ตัวเลขที่จะเป็นจำนวนเฉพาะได้ก็ต่อเมื่อมีหนึ่งและตัวมันเองเท่านั้นที่สามารถหารมันได้ลงตัวเนาะง่ายๆ teacher ฝนก็สอนไปแล้วเนาะ อ่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเรามาดู เรามาทำการ อันนี้ teacher ให้มาเพื่อให้หนูเนี่ย เอาไว้ทำแบบฝึกหัดได้ง่ายขึ้นนะคะ หน้าตรงหน้าจอตรงนี้นะคะอันนี้คือจำนวนเฉพาะที่อยู่ในช่วงหนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะคะถ้านักเรียนสามารถจำได้ตรงนี้ได้นะคะเวลาหนูไปหาตัวประกอบเฉพาะก็คือเรื่องถัดไปเราจะเรียนเรื่องตัวประกอบเฉพาะเนี่ยมันก็จะได้ง่ายมากมันก็ทำได้ง่ายมากขึ้นอันนี้คือจำนวนเฉพาะนะคะที่อยู่ในช่วงหนึ่งถึงหนึ่งร้อย นะคะก็มีสอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสามจนถึงเก้าสิบเจ็ดอันนี้คือเป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดเลย ก็คือเป็นตัวเลขที่มีตัวประกอบแค่สองตัวและคือหนึ่งและตัวมันเอง อ่าสังเกตได้อย่างเช่นสิบเอ็ดอย่างเงี้ยนะคะสิบเอ็ดมีอะไรหารสิบเอ็ดได้บ้างนอกจากหนึ่งและตัวมันเอง ไม่มีใช่ไหมคะ
สี่
อ่ามาดูห้าสิบเก้าเหมือนกันห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้าอะไรหารห้าสิบเก้าได้บ้างนอกจากหนึ่งและห้าสิบเก้า
อืม ไม่มีครับ
ไม่มี คือทุกตัวที่ครูเปรี้ยวให้ตรงหน้าจอตรงเนี้ย เป็นตัวเลขที่มีตัวประกอบแค่สองตัว คือหนึ่งและตัวมันเองนะคะ ไม่มีตัวเลขตัวอื่นที่สามารถหารได้อีกแล้วนอกจากหนึ่งและตัวมันเอง ดังนั้นตรงนี้จึงเป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดเลย นักเรียนควรจะจำนะคะ ควรจำได้บ้างนะคะ ควรจำได้บ้างอย่างน้อยหนึ่งเอ่ออย่างน้อยสองสามห้าเจ็ดสิบเอ็ดสิบสามสิบเจ็ดพวกเนี้ยนะคะ ควรจะจำได้ว่าตัวเลขเหล่านี้เป็นจำนวนเฉพาะ เพื่อมันจะง่ายต่อเวลาเราทำ exercise หรือเวลาทำข้อสอบเนาะ ถ้าเราจำตรงนี้ได้ ถ้าเราจำตรงนี้ได้แล้วว่าตรงนี้เป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดเลยนะ นะคะเนี่ย นะคะ ในช่วงหนึ่งถึงหนึ่งร้อยเนี่ยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยมีนี่แหละ มีแค่นี้แหละที่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ส่วนตัวเลขนอกเหนือจากนั้นเนี่ยไม่ใช่จำนวนเฉพาะจำนวนเฉพาะที่อยู่ระหว่างหนึ่งถึงหนึ่งร้อยมีแค่นี้นะคะ คือเริ่มจากสองเนาะ เริ่มจากสองจนถึงเก้าสิบเจ็ดนะคะอ่ะนักเรียนก็สามารถเอามาทำ exercise เอาข้อมูลตรงนี้ของครูเปรี้ยวเนี่ย มาทำ exercise ใน page four ได้อ่ะเปิดหนังสือเรียน page four ค่ะ Open page four ค่ะ เปิดหนังสือเรียน page four อ่ะเขาให้ student นะคะ circle ล้อมรอบจำนวนเฉพาะจากจำนวนที่กำหนดให้ เนาะมาดูกัน ข้อหนึ่ง หนึ่งถึงสิบอ้าว circle มาอะไรบ้างที่เป็นจำนวนเฉพาะ ตอบช่วยกันตอบหน่อยเร็ว เปิดไมค์ตอบหน่อยเร็ว มีอะไรบ้างคะ
สอง
อ่าสองอ่ะวงกลมรอบสองค่ะ อะไรอีกคะ
สามค่ะ
สองแล้วก็อะไร ดูหน้าจอครูเปรี้ยวประกอบไปด้วย
สามค่ะ
แล้วจะง่ายขึ้นสองแล้วก็อะไรต่อ
ห้า
อ่าทำไมค่ะทำไมค่ะอ่ะห้าทำไมข้ามสามไปล่ะ มีสามด้วยไหม
มีค่ะ
เออไม่ได้ยินเสียงตอบหรือตอบมาแล้วสองสามห้าแล้วอะไรอีกคะที่เป็นจำนวนเฉพาะ
ค่ะ เจ็ดค่ะ
เจ็ด
ค่ะ
อ่า แค่นี้ไหมหรือหมดหมดแล้วหมดหมดหรือยัง
หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ
อ่าข้อหนึ่งแล้วต่อไปข้อสองค่ะ อ่า มาสิบเอ็ดถึงยี่สิบอะไรบ้างที่เป็นจำนวนเฉพาะวงกลมรอบๆเลยค่ะ มีอะไรบ้าง ไล่มาเลยค่ะ
สิบเอ็ดครับ
เจ็ด
เอ็ด
eleven โอเค อะไรต่อคะ
สิบสามครับ
สามค่ะ
อ่าสิบสามอะไรต่อคะ
เจ็ด
สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดค่ะ มีอีกไหมคะ
เก้า
ไม่มีครับ
เก้า
สิบเก้า
สิบเก้าครับ
สิบเก้าโอเคค่ะ very good อ่า very good อ่ะ ที่เหลือไปทำเองนะ ข้อสามถึงข้อแปดนะคะ อ่าสำหรับจำนวนเฉพาะหนึ่งถึงหนึ่งร้อยเนี่ยนะคะ หนูไปดูได้นะคะ ในอินเทอร์เน็ตมีเยอะมาก หรือไม่ก็กลับมาดูคลิปนี้ก็ได้ เดี๋ยวครูเปรี้ยวจะอ่าอัดคลิปนี้นะคะ ส่งไปให้ในไลน์กรุ๊ปนะคะ ส่งไปให้ในไลน์กรุ๊ปแล้วก็ไปเปิดดูหน้านี้นะคะ โอเค อ่า ต่อไปไป page five page five ทันนะ ต่อไป page five โอ้ยหมดเวลาแล้ว นะคะอ่ะเดี๋ยวครูเปรี้ยว ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวครูเปรี้ยวจะส่งลิงก์ให้อีกรอบนึงนะลูกจะส่งลิงก์ให้อีกรอบนึงแล้วเข้าอีกรอบนึงนะหมดมันหมดเวลาแล้วแต่แต่ละครั้งมันได้แค่สี่สิบนาที
ไปตากผ้าก่อนเด้อ